นกกระจิบกระแจบ นกกระจิบกระแจบพี่น้อง ฝนตกรินเขามาเฮ็ดอีหยัง เขามาเฮ็ดอีหยังนำลาน ฝนตกฮำเขาบ่ เขาบ่มีฮ่มเซาติ <laughs> ลงไปบินไปบินมาอยู่ บินไปบินมาอยู่พี่น้อง ทั้งลมทั้งฝน นกก็บ่มีหม่องสิอยู่เนาะ บินไปบินมาอยู่ เพิ่นนั่นก็สิออกไปแล้วเด้บัดนี้ อ้าว ไปไล่นกซ้ำ ตีนแดงๆ น่ะเข้ามาบ้านเลยบัดนี้ โอ้ย น้องหมีเอ้ย ฝนตกรินพี่น้อง ฝนตกริน ว่าสิให้พี่น้องเบิ่งนกว่าซั่น ว่าสิให้พี่น้องเบิ่งนกว่าซั่น ไอ้หมีไปไล่หนีซ้ำ <laughs> แต่ว่าเขาก็มาคือเก่าล่ะ คือบ่กลับคืนมาล่ะ คือบ่กลับคืนมา กำลังมา กำลังมา ฝนตกรินนะพี่น้อง ฝนตกรินเมิดมื้อเมิดคืน แต่ว่าบ่ตกแฮงเด้ ทั้งลมทั้งฝนหั่นล่ะ แต่ว่าบ่ตกแฮง นกก็ฮ้องอยู่จ้อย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 อยู่